เงื่อนไขของสมุทรปราการซิตี้จำเป็นต้องชนะในสองเกมสุดท้ายนะครับแล้วก็ลุ้นผลการแข่งขันของ พี ดี ประจวบ เอฟ ซี และสุพรรณบุรีด้วยนะครับ เกมครึ่งเวลาแรกครับ เจ้าถิ่นนะครับเสื้อสีขาวน้ำเงินนะครับ
เจริญศักดิ์วงกรและคู่กองหน้าซามูเอลโรซากับชยวัฒน์ศรีนาวงศ์นะครับ
อ่าครับลุ้นจังหวะของทางขอนแก่นนะครับจักริดครับเจอกับซาลิโฟวิชเปิดฉลับแล้วเอายังได้อยู่เปิดไปที่นึงมงติด บอลจังหวะสองเก็บได้ครับ อืมพลากรครับยิงด้วยซ้ายติดบล็อก ต้องระวังเหมือนกันนะสมุทรปราการครับ
ครับกองหลังมีกิตพรมบุญสารไอศักดิ์ซอสูงเนินโจชัวกรอมเมนธินกรอสุรินนะครับพรากรวอกลางแดนกลางมีปานเดชาเงินประเสริฐยาเซียอิสรามีโรบโดคาบาว และคู่กองหน้าอิซาเมโลกับจักริพารพลแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ของสมุทรปราการครับ
อือหือ
ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
บอลทิ้งยาวมาแล้วก็ซามูเอลโรซ่านะครับเป็นคนเอาบอลลงครับ ก่อนจะไหลย้อนมาให้ ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์กัปตันทีมนะครับซัดเข้าไปครับ เอาละครับประตูจุดประกายความหวังในการอยู่รอดของสมุทรปราการซิตี้ครับนำเร็วมากครับตอนนี้เจ้าถิ่นออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ดูครับมายังไงครับสมุทรปราการวางยาวๆไม่ล้ำแล้วครับมาจากข้างหลังจับทีแรกมุมไม่ได้ครับตอกส้นคืนชยาวัฒน์โล่งๆเลยครับทีนี้เพราะว่ายศพงษ์เนี่ย ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะเซฟแล้วนะครับ
ลูกนี้นี่ต้องให้เครดิตกับทางโรซ่าเยอะๆเลยครับ หลบทางยศพลก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมตอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโรซ่ากับยศพล โอ้พอตอกลูกส้นไหลกลับมานี่โล่งๆเลยครับทางชยาวัฒน์ครับ
โดนคู่แข่งนำไปก่อนเสียไปเกมก่อนหน้านี้เนี่ยกลับมาชนะได้เกมเดียวนะครับคือเกมที่ชนะเชียงใหม่สองต่อหนึ่งแล้วก็เสมอสองครับ
เลกแรกเนี่ยขอนแก่นเนี่ยชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับอิฟซันเมโลทำประตูชัยอ้าวจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วทันไหมอู้เข้าหาบอลเกือบพร้อมกัน ยศพลเทียงดาครับคว้าได้ก่อน เปิด corner ครับ เปิดมาเสาแรกเอาลูกนี้เอาบอลโอ้โหเกือบไปครับยังได้อยู่พลิกมาชยาวัฒน์ชยาวัฒน์หาเหลี่ยมอยู่ครับโดนปิดซ้ายปิดขวาชยาวัฒน์ให้ลูกนี้เปิดไปเสาสองได้โขกอู้กดไปลงครับ แล้วก็น่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับ
จังหวะของสุพนันนะครับโอ้ไหนๆเติมขึ้นไปแล้วครับอลิสุดท้ายได้โมงด้วยครับแต่โดนจับล้ำหน้าไปก่อน โอ้เตะมุมมานี่ผ่านไปหมดเลยครับ มาล้ำตรงนี้เนี่ยครับที่จ่ายให้กับสุพนันก็ไม่ได้เช็คตัวเองด้วยนะครับสุพนัน
กลับไปเจริญศักดิ์อีกครั้งครับ มีนพพลนะครับวิ่งหาช่อง แต่ว่าเลือกให้สุพนันอาครับมาแล้วสุพนันมาแล้วกดเลยครับลูกนี้ปัดแล้วปูไม่โดนซ้ำครับ
สินไม่เป่าเนี่ยน่าจะได้จบด้วยครับอิฟซันเมโลนี่ครับดูจังหวะนี้ของสุพนันที่ยิงเข้ามาแล้วเกือบจะตามซ้ำได้เหมือนกันครับ บอลตกพื้นก่อนนะแต่ว่ายศพลก็กาดจังหวะดีนะครับแล้วโชคดีที่ตรงนั้นมีธินกรอยู่ครับ
บอลมาเป็นของสมุทรปราการครับชยาวัฒน์พลิกจังหวะหนึ่ง ให้กับทางเจริญศักดิ์เปิดมาลูกนี้โอ้โห แย่ไม่ถึงครับ จังหวะสอดมาของไดซึเกะซากาอินะครับ
และน่าสนใจคือเกมรับขอนแก่นไม่มีใครตามซากาอิเลยครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์เอาเรื่องอีกแล้วครับเปิดมาตรงนี้จุดนัดพบเลยแต่ว่า <laughs> มาไม่ทันอยู่แล้วด้วยนะครับพยายามจะพุ่งสลับ
ซากาอิ อ่าครับโดนบีบแล้วครับ เปิดยาวอ่าแล้วครับทะลุมาลูกนี้ธงยังไม่ขึ้นครับไปก่อนโรซ่าจิงลูกนี้เป็น สองศูนย์ นะโอ้โหหายเจ็บกลับมาแล้วทำประตูที่สองให้กับทีมครับ
โอ้มายังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกธงด้วยนะครับจากภาพเมื่อสักครู่เหมือนจะเป็นกฤษพรมที่ยืนห้อยเป็นตัวสุดท้ายครับแบ็กซ้าย แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับแต่ที่แน่นอนคือโรซ่ายิงลูกนี้ผ่านยศพลไม่เหลือนะครับ โอ้โห
ก่อนหน้านี้โดนทำฟาวล์ยังเจ็บไหล่ซ้ายออกไปปฐมพยาบาลอยู่เลยครับโอ้
ใช่ครับ
อาครับภาพช้ามาแล้ว
ดู บอลจ่ายจากซากาอิครับโอ้เหลือเหลือ
โอ้น่าจะเหลือเลยครับ
เหลือเลยครับ
วิ่งสวนขึ้นมาพอดีนะครับ
ทั้งซ้ายและขวานะครับที่ห้อยกันอยู่นะครับ สองต่อศูนย์แล้วครับสมุทรปราการขึ้นนำยิงลูกนี้ลอดขาไหมไม่ลอดครับพยายามจะ เท้ามาขวางแล้วแต่ก็ไม่ทันนะครับยศพลเทียงดา
ฤดูกาลนี้สมุทรปราการเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ชนะไปห้าเกมเนี่ยพวกเขาชนะในบ้านแค่สองนัดนะครับ ก็คือชนะราชบุรีได้แล้วก็ชนะแบงคอกยูไนเต็ดครับวันนี้ถ้าชนะได้นี่ จะเป็นนัดที่สามครับที่ชนะในบ้านซีซั่นนี้นะครับแล้วก็นานมากนะครับโอ้โหชนะในบ้านนัดล่าสุดที่ย้อนไปนี่หลายเดือนเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
กิตพรมเปิดมา จากกฤษต่อแตะคือยังได้อยู่ครับแล้วแทงมาลูกนี้หลุดเลยครับอ่าแล้วครับ มาทางซ้ายครับอิฟซันเมโลอิฟซันเมโลจริงเลยครับโอ้โห ติดเท้าขวาของปฏิวัติครับแล้วก็มีธงตีขึ้นมาครับเป็นจังหวะล้ำหน้า
โอ้เยี่ยวตัวยิงลูกนี้นี่ มีโรเบโตคาบาวรออยู่เหมือนกันนะครับแต่ตัดสินใจยิงเองครับ
ถ้าล้ำนิดนิดเดียวจริงนะครับ
ใช่ครับช่วงตัวนะครับที่โผล่มาก่อนนะครับ พยายามจะยิงยัดเสาแรก
บอลมาที่โรซ่า โรซ่าพลิกตัดเข้ามาแล้วให้ลูกนี้ ยังไงครับเอาตัวเองเจ็บยังไปต่อกิติพงศ์กิติพงศ์ยังไงขวาไม่ถนัดแต่ต้องฝืนยิงครับลูกนี้ไปเข้าเซฟของยศพลเทียงดาครับ
โอ้เข้าในกรอบเขตโทษแล้วก็ต้องลองยิงนะครับเป็นขวาข้างไม่ถนัดครับกิติพงษ์แสนสนิท
แจกใบเหลืองแรกนะครับ นี่เป็นจังหวะยิงของกิติพงศ์แสนสนิทนะครับ แต่ว่ายศพลก็ยังล้มตัวเซฟไปได้ อ่าครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับมีเจริญศักดิ์วงกรอีกคนนึงนะครับที่บอล เป็นทางเจริญศักดิ์ปั่นลูกนี้หลุดเสาไปนิดเดียวครับก็ถือว่าได้ลุ้นครับแต่ว่ายศพลก็บินเช็คอยู่แล้ว
บอลข้ามกำแพงมาได้แต่ก็โค้งมาเยอะเหมือนกันนะครับเจริญศักดิ์ยิงลูกนี้ ครับ หลุด เสาไปนิดเดียวเหมือนกันครับ
อืมซากาอิพลิกหนีสวยมากครับในกรอบมีชยาวัฒน์ซากาอิยังไม่ให้จังหวะแรกซากาอิเปิดลูกนี้ บอลเลยเจริญศักดิ์เอาแล้วกลับตัวยิงครับชยาวัฒน์ติดบล็อกโจชัวกลอมเมนนะครับ
จังหวะที่โยกแล้วเปิดเข้ามาเนี่ยเลยเพื่อนไปหมดเลยนะครับดีที่มีชัยวัฒน์อยู่ข้างหลังตวัดยิงนี้ก็ไปติดบล็อกยาเซียอิสลามี พูดถึงอิสลามีนี่ก็วันนี้บทบาทน้อยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกมรุก เปิดลึกมาในกรอบหกหลาก็เสร็จแล้วครับปฏิวัติรออยู่แล้ว
เจริญศักดิ์เบิ้ลเร็วครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ดีครับติดทางอิสลามี อิสซาเมโลไหลคืนจังหวะนี้วรนาถ โลมูโล พานุพงศ์ พานุพงศ์เปิดจัดโอ้โหลูกนี้เจตนาจริงเลยครับปัดมือเดียวออกไปได้ครับปฏิวัติคำไหมครับ
อืมเปิดก่อนหน้านี้ได้เปิดเปิดไม่ดีครับคราวนี้ลองยิงเลยครับพันพงษ์หัสสุรีครับ ขวาเต็มข้อเลยต้องออกแรงเซฟเหมือนกันนะครับปฏิวัติคำไหม นี่เป็นเซฟที่สองเขาในเกมวันนี้ครับปฏิวัติแล้วก็เป็นเตะมุมแรกของขอนแก่นในเกมวันนี้ครับโอ้ต้องรอถึงนาทีเจ็ดสิบสี่ นำสองศูนย์ก็จริงนะถ้าขอนแก่นไล่มาได้เนี่ยโอ้โหโมเมนตัมคนละเรื่องเลยครับ
ก็ต้องพยายามประคองสกอร์ซาดิโควิชครับที่พ้นโทษแบนกลับมาเสริมนะครับ
แล้วก็กิติพงศ์ด้วยนะครับ
ครับ อ่าครับลุ้นลูกที่สามเจริญศักดิ์เปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยบอล กระเด้งข้ามคานครับจังหวะของซาเมลโรซา
โอ้บอล โหม่งลูกนี้กดลงพื้นแต่ว่า บอลมันก็เลยข้ามคานออกไปครับ ในกรอบหกหลาด้วยครับลูกโหม่งของโรซ่า โอ้โห ข้างหลังก็มีอลิสอยู่เหมือนกันนะครับ ใครก็ได้ครับแต่ว่าโหม่งลูกนี้ไม่ดี
ช่วงหลังจะมาเกาะด้านนี้ด้านซ้ายรอเปลี่ยนเนี่ย โอ้อ้าวเปิดจัดมาลูกนี้ทงไม่ขึ้นแล้วชิงไล่มาหนึ่งต่อสองครับ แต
อื่ มอืมอืม
ล้ำหน้า
โอ้โห วันนี้
ล้ำหน้านะครับแต่ผู้ตัดสินก็ปล่อยให้ยิงไปก่อนนะครับ
ครับผม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองวันนี้นี่ออกจอบ่อยมากครับ
แต่ว่าเดี๋ยว วี อาร์ ต้องเช็คอยู่แล้วครับ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้มีลุ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ตรงชัยวัฒน์นั่นแหละครับคนที่ชูมือนะครับ
วี อาร์ ตีเส้นอย่างเดียวครับเพื่อความชัดเจนครับ โอ้ว่าดูจากภาพเมื่อสักครู่ได้แต่ตอนนี้คุณจุกรบอกเปลี่ยนไปก่อนเลยครับ <laughs> รีบๆเปลี่ยนไปก่อนเลยครับเดี๋ยวจะไม่ได้ลงครับมายืนรอกันนานแล้ว คนที่ยืนรอไม่เท่าไหร่ครับคนที่จะออกเนี่ย <laughs> เตรียมจะออกตั้งนานแล้วครับ โรซ่า ดูครับ
นี่ครับไม่ล้ำครับ
อืมได้ครับ
ได้ประตูอ้าวแล้วครับโอ้มาได้นาทีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ โอ้ลูกนี้เพราะว่า นี่ คือมีผู้เล่นสมุทรปราการที่ยืนต่ำกว่าอิฟซันเมโลถึงสองคนนะทั้งตัวขวาตัวซ้ายเลยนะครับ ด้านบนด้านล่างของจอนะเมื่อสักครู่นี้ที่ตีเส้น เอาละครับประตูที่สิบเจ็ดในฤดูกาลนี้ของอิฟซันเมโลครับวันนี้แกผลข้างหน้ามีชี้นพพลลุยเองนพพลยังไปต่อไหมนพพลยังไงครับ ไม่ไหวครับบอลพันแข้งพันขาแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเก้าสิบนาทีครับเกมที่สมุทรปราการสเตเดียม สมุทรปราการซิตี้ทำได้ครับเฉือนชนะขอนแก่นยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับ
ได้สองประตูจากชยาวัฒน์นาทีที่สามและโรซ่านาทีห้าสิบนะครับส่วนขอนแก่นตีไข่แตกได้จากอิฟซันเมโลนาทีเก้าสิบเอ็ดนะครับก็เลยทำให้สมุทรปราการมีเพิ่มเป็นยี่สิบแปดคะแนนตอนนี้แซงสุพรรณบุรีไปอยู่อันดับสิบสี่แล้วนะครับส่วนขอนแก่นก็อยู่อยู่ที่สามสิบเจ็ดแต้มเหมือนเดิมครับ